ลุ้นหากนักตบสาวไทยเอาชนะทีมชาติโปแลนด์เจ้าภาพร่วมสำเร็จ จะทำให้มีผลดีต่อทีมสองข้อ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women World Championship ที่เนเธอร์แลนด์ ในนัดแรกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ สิบห้าต่อสิบสาม สามารถประเดิมทัวร์นาเมนต์ใหม่ได้สวยงาม โดยนัดที่สอง ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีหนึ่งครึ่ง คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ต่อด้วย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหากนักตบสาวไทยเอาชนะในเกมนี้ได้สำเร็จ จะส่งผลดีต่อทีมถึงสองข้อ หนึ่ง อันดับโลกเพิ่มขึ้น ทีมชาติไทยจะแซงโปแลนด์ขึ้นไปอยู่อันดับ สิบสาม ของโลก โดยตอนนี้ไทยอันดับ สิบสี่ มี สองร้อยสิบหก คะแนน ส่วนโปแลนด์อันดับ สิบสาม มี สองร้อยสิบเก้า คะแนน ห่างกันแค่ สาม คะแนนเท่านั้น ถ้าทีมชาติไทยชนะได้แต้มเพิ่มขึ้น และโปแลนด์คะแนนจะลดลง และข้อ สอง โอกาสเข้ารอบสองมากขึ้น ทีมชาติไทยจะมีคะแนนแซงโปแลนด์ขึ้นไปอยู่อันดับสอง ไม่ว่าจะชนะ สามต่อหนึ่ง สามต่อสอง เซต โอกาสเข้ารอบสองมีมากขึ้นทันที เพราะโปรแกรมที่เหลือจะเจอกันอีก สาม ทีม หนักสุดก็เป็นสาธารณรัฐโดมินิกัน อันดับ แปด ของโลก ส่วนอีก สอง ทีม สาวไทยมีโอกาสผ่านได้ วัดจากฟอร์มการเล่นในเวลานี้ โครเอเชีย อันดับ ยี่สิบ ของโลก เกาหลีใต้ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก โดยรอบสองจะเอา สี่ ทีมเข้าไปแข่งขัน